ก็สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับเนาะ กับบ่าว Hin Channel นะครับ วันนี้ผมสิพามาเก็บเห็ดในป่านะครับเนาะ เดี๋ยวผมสิพาเข้าไปเบิ่งหมายหม่องใหม่เนาะครับ ว่าสิมีเห็ดหลายบ่นะครับเนาะ เขาบอกมาว่าเห็ดระโงกออกหลายเนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งนะครับเนาะ ตามมาเลยครับ โอ้ พี่น้องเอ้ย อันนี้เห็ดระโงกขาวนะครับเนาะ ดอกใหญ่ๆ นะพี่น้อง เบิ่ง นี่นะครับเนาะ เห็ดระโงกเนาะ ดอกกำลังงามๆ เลยนะครับ นี่นะครับ เห็ดระโงกขาวนะครับเนาะ ดอกงามๆ ป่าเห็ดระโงก เห็ดระโงกนะครับ นี่ มันมีดอกน้อยนะครับเนาะ เห็ดระโงกนะครับเนาะ ดอกกำลังจูมงามเลยนะครับนี่ เห็ดระโงกนะครับเนาะ กำลังบานเนาะ เบิ่งนะครับ เห็ดระโงกขาว โคนนะครับเนาะ เอาซักดินข้างๆ นะครับเนาะ ดอกกำลังงามๆ นะครับ นี่นะครับเนาะ สิเป็นไข่ของเขานะครับ เห็ดระโงกขาวเนาะ เบิ่งพี่น้อง โอ้ย ดอกกำลังงามๆ เนาะครับ ครับพี่น้อง เบิ่งนะครับ ดูนะครับ
เก็บหน่อไม้น้อยอะ เก็บเบื่อ โอ้ อ้อมมันด้วยเหรอ
สองอันที่แกเห็น
เราก็เดินหาเรื่อยๆ ที่แก เราไปย่างเหรอ
นี่ไง เรายังไม่ได้เจอไง ถ้าเราเจอเดี๋ยวเราก็รู้เอง ครับ นี่นะ เห็ดเผิ้งนกยูงนะครับ เห็ดแดงนะครับเนาะ นี่เป็นเห็ดดินนะครับ นี่นะครับเนาะ นี่ก็เป็นเห็ดระโงกคือกันนะครับเนาะ พี่น้อง นี่ เห็ดระโงกนะครับเนาะ นี่ นี่นะครับเนาะ เห็ดเผิ้งนกยูงนะครับ นี่ เห็ดโคนนะครับเนาะ นี่ ดอกงามพี่น้อง ดอกกำลังความงามนะครับเนาะ มันจะมีกลิ่นของมันอยู่ เห็น นี่ครับ เผิ้งยูคานะครับ เห็ดเผิ้งนะครับเนาะ เบิ่ง เห็ดเผิ้งนกยูง
เห็ดแดงๆ มันไอ้นี่เหรอ เห็ดอะไรเนี่ย
นี่ครับ เห็ดเผิ้งนกยูงนะครับเนาะ นี่ ตะไคร้นะครับเนาะ ดอกกำลังหวานๆ นะครับ กะครับผม มื้อนี้กะ ผมก็สิมาสรุปนะครับเนาะ ว่าได้หลายบ่นะครับเนาะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งนะครับเนาะ นี่ นี่นะครับเนาะ เห็ดได้มื้อนี้นะครับเนาะ นี่ก็เป็นเห็ดเผิ้งนกยูงกับเห็ดโคน เห็ดระโงกนะครับเนาะ นี่ เดี๋ยวรอบหน้าผมสิพาไปเก็บเห็ดไสอีกกะอย่าลืมกดติดตามนะครับ กับบ่าว Hin Channel นะครับเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับเนาะ ขอบคุณครับ